ได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหน โกกีลาใกล้รุ่งนั่น ได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหน โกกีลาใกล้รุ่ง โอ้ต้นสักทองสูงอลามงามตา อีกหน่อย ขอทำเรื่องตัดลงมาใช้ประโยชน์ครับ ได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหน โอ้บินไปโน่นละ <laughs> โอ้บินไปโน่นละ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดเอากล้วย วันนี้ค่ำแล้ว รอพรุ่งนี้ก่อนนะ ให้ได้ที่แล้วล่ะ โอ้ปลาผุบโผล่เลย โอ้มีปลาด้วยนะนี่ โอ้ปลาปลาปลา โอ้ปลานะนี่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆนะนี่ อุดมสมบูรณ์นะนี่